สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผม the Jungle Boy นะครับ หรือว่าอาณาจักรคนป่านะครับ วันนี้ผมก็ได้เดินทางเข้ามาในป่าอีกแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยผมก็ชวนพี่ลึกนะครับผมมาด้วยนะครับ นี่ครับพี่ลึกครับ เนี่ยผม ก็เป็นหลานของพ่อผมเองนะครับ เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผมนะครับ ก็วันนี้เนี่ย เราเนี่ยได้ไปแบกต้นเสานะครับ ที่เหลือมาแล้วนะครับ นี่ต้นนี้เลยนะครับ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นที่หนักที่สุดนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมา ขึ้นคานด้านล่างนะครับผม นี่แบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยพี่ลึกก็กำลัง มัดนะครับผม
นิดนึงนะ
เราจะมาวัดระดับนะครับ ความสูงต่ำนะครับของตัวบ้านนะครับผม ของพื้นนะครับ คือว่าเราเนี่ยไม่มีระดับน้ำนะครับ เราจะใช้ไม้แล้วก็ใช้สายตาในการดูนะครับผม คือความเท่ากันเนี่ยอาจจะไม่ 100% นะครับ แต่ก็ เราจะทำให้เอียงน้อยที่สุดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับ ไปทำงานกันต่อเลยนะครับพี่ๆครับ ได้อยู่ เอียงก็เอียงไม่มาก เล็กน้อยไม่เป็นไร
ไปเลยนะเลยนะ ไปเลยนะ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้คานบ้านด้านล่างแล้วนะครับ ที่เป็นพื้นนะครับพี่ๆครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ คือว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จดีนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ขอพักเบรกก่อนนะครับ ไม่รู้ว่า คนแก่สองท่านนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ต้มกาแฟกินครับต้มกาแฟกิน
<laughs> ต้มกาแฟกินนะต้องพักก่อนนะครับ
เบรกแล้วนะเบรก
<laughs>
15 นาที
โอเคนะครับพี่ๆครับก็เดี๋ยวขอพักผ่อนกินน้ำกินท่าก่อนนะครับผม ทุกคนครับก็หลังจากที่เราเนี่ยพักผ่อนกินน้ำกินท่าเสร็จนะครับเราก็จะมาทำกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมากลบหลุมเสานะครับที่ ยังเหลือนะครับมากลบให้เสร็จเลยนะครับผมส่วนพ่อกับพี่ลึกก็จะทำคันด้านบนนะครับนี่แบบนี้เลยครับผม ก็เดี๋ยวมา ลุยกันต่อเลยครับ
อาหารมีไว้แก้ มันเป็นยังไง ง่ายๆนะ ไปต้องคืนนะครับไปต้องคืน ออกไปนี่เลย
นี่นะครับพี่ๆครับตอนนี้นะครับ บ้านของเราก็ ทั้งวันนะครับวันนี้ทั้งวันเนี่ยจะได้ประมาณนี้นะครับผม ก็คันด้านบนเนี่ยได้ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องเอาไม้เนี่ยมาพาดนี่ครับผม นี่แบบนี้นะครับ
หลังคา
ก็สำหรับพรุ่งนี้นะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ ข้างบนสุดเลยนะครับของตัวบ้านนะครับผม วันนี้ก็ ผ่านไปด้วยดีนะครับวันนี้ฝนไม่ตกนะครับผม
พระอาทิตย์ตกพอดี
<laughs> นี่ครับพระอาทิตย์ก็กำลังรับฟ้านะครับผม ตอนนี้ก็6 โมงกว่าๆแล้วนะครับพี่ๆครับ ก็ ต้องบอกว่าการทำบ้าน ของเราเนี่ย เรามีอุปสรรคเยอะมากเลยครับทั้งฝนฟ้าอากาศนะครับพี่ๆครับ ก็ทำให้การทำงานของเราเนี่ยล่าช้ามากๆเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับพี่ลึกก็กำลังเลื่อย คือเป็นเสาที่มันเลยออกมานะครับ
หัวสาว
หัวเสานะครับที่มันเลยออกมานะครับ นี่ครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศด้านบนนะครับถ่ายพี่ๆดูนะครับผม นี่แบบนี้เลยนะครับ พระอาทิตย์ก็ใกล้ลับฟ้าแล้วนะครับ แมลงนะครับพวกแมลงพวกจักจั่นนะครับก็ร้องแล้วนะครับผมช่วงเย็นๆเนี่ยเขาก็จะร้องแบบนี้เลยนะครับทุกวันเลยนะครับ ก็มีหลายคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์เข้ามา ตลอดเลยนะครับว่าเสียงคลิปผมเนี่ยมันเบามากๆเลยนะครับ ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเกิดจากเสียงพูดของผมเอง หรือว่าเกิดจาก ไมค์ของกล้องผมนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าผมพูดดังแล้วนะครับ ถ้าดังกว่านี้ก็คือตะคอกใส่คนดูแล้วนะครับผม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปรับปรุงแก้ไขนะครับ ผม ในการตัดต่อของผมเนี่ยผมก็ได้เพิ่มเสียงนะครับ คือ วอลลุ่มเนี่ยผมเพิ่มเสียงดังสุดเลยนะครับพี่ๆครับ มันได้แค่นั้นจริง ๆ นะครับผม ก็ครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะไป ทำกับข้าวนะครับผมสำหรับเย็นนี้นะครับ สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับผมนี่ก็เป็นวันที่ 7 แล้วนะครับพี่ๆครับ ก็วันนี้เนี่ยผมต้องเดินทางกลับบ้านนะครับ กลับไปที่หมู่บ้านนะครับ เพราะว่า มีธุระด่วนนะครับ วันนี้ เด่นนะครับจากช่องคนแบกเป้ครับผมก็ได้มาตามผมนะครับ
เหนื่อยมากๆไป
ก็ไม่รู้ว่ามีธุระอะไรนะครับ ก็เช้าวันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆดูนะครับ ก็จะกลับบ้านกันนะครับผม เหนื่อยไหม
เหนื่อยจะมาชั่วโม
มาตั้งแต่เช้าเลยนะ
งครึ่งอะครับปลุกมา
โอเคนะครับพี่ๆครับ ก็วันนี้ก็จะกลับบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมเนี่ยจะแต่งตัวนะครับ แล้วก็เก็บข้าวของของผมนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะกลับบ้านเลยนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแจ้งให้พี่ๆทราบนะครับ แล้วก็คิดว่าคลิปนี้ก็คงอีกนานนะครับ กว่าที่จะได้ลงนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเนี่ยจะได้เข้ามาในป่าอีกเมื่อไหร่นะครับ ก็ต้องทำธุระให้เสร็จนะครับพี่ๆครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ได้เดินทางกลับเข้ามาในป่าอีกแล้วนะครับ ผมหลังจากที่ผมเนี่ยได้เดินทางออกจากป่า 3 วันที่แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยบ้านของเราเนี่ยดำเนินการไปถึงไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กระท่อมผมเลยนะครับพี่ๆครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินทางมาถึงที่กระท่อมของเราแล้วนะครับ ผมตอนนี้เนี่ยพ่อผมเนี่ยก็กำลังมุงหลังคาบ้านของเรานะครับ นี่ เนี่ยผม ก็ขันด้านบนก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือแต่มุงหลังคาบ้านแล้วก็เอาฟากเนี่ยมาปูพื้นนะครับพี่ๆครับ นี่ครับหลังคาของเรานะครับเราก็จะใช้ใบจักเพาะนะครับหรือว่าใบกระเพาะนะครับบางพื้นที่เนี่ยเขาก็เรียกว่าใบเคาะนะครับผม อันนี้ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าใครที่รู้นะครับก็ช่วย คอมเมนต์มาบอกผมทีนะครับว่าจริงๆแล้วไอ้ใบพวกนี้เขาเรียกว่าใบอะไรนะครับผม ก็เดี๋ยวต่อไปผมจะขอ พักผ่อนนะครับ สักพักนะครับพี่ๆครับ ขอพักผ่อนกินน้ำกินท่าก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาช่วยพ่อผมมามุงหลังคาบ้านนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็พักผ่อนเสร็จแล้วนะครับก็หายเหนื่อยแล้วนะครับทุกคนครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมกับพ่อนะครับจะไปเอาใบกระเพาะหรือว่าใบจักเพาะนะครับผมที่พ่อผมเนี่ยได้ตัดไว้แต่ว่ายังไม่ได้เอากลับมานะครับ ก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณ3กองนะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวไป เจอกันอีกทีที่ใต้ต้นกระเพาะเลยนะครับผม โอเคนะครับพี่ๆครับตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นใบจักเพาะนะครับผม ที่พ่อผมเนี่ยได้ตัดไว้นะครับก็1กองเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ30ใบนะครับ เดี๋ยวไปหาพ่อผมดีกว่านะครับรู้สึกว่าพ่อผมเนี่ย จะตัดเพิ่มอีกนะครับผม นี่ครับพี่ๆครับนี่ก็จะเป็นลำต้นของเขานะครับผมลักษณะลำต้นเนี่ยก็จะคล้ายๆกับต้นปาล์มนะครับ ซึ่ง
เนี่ยต้นเนี้ยออกลูกแล้วเนี่ยมองไอ้สองเนี่ยมองเห็นไหม เนี่ยลูกมัน
นะครับ
เอาไปเพาะได้ เนี่ยมองเห็นลูก ต้นสูงแค่นี้ออกลูกแล้ว
อันนี้ถือว่าต้นใหญ่นะครับผม
ต้นพันธุ์
นี่นะพี่ๆครับพ่อผมก็ได้ตัดมาแล้วนะครับ1ใบนะครับ นี่ในการตัดเนี่ยเราต้องระมัดระวังนะเพราะว่ามันมีหนามด้วยนะครับ เห็นไหมครับตรงก้านมันเนี่ยมีหนามนะพี่ๆครับ ในการตัด1ใบนะครับเราสามารถที่จะฉีกได้เป็น
สองใบ
2ใบนะครับผม
สองซี่
2ซีกนะครับ
ที่กระฉีกที่กระฉีก
เนี่ยเดี๋ยวพ่อผมจะฉีกให้ดูนะครับ
เอา ตรงกลางเลย
แบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับ
ออกทางเลย
นี่ครับยังไม่ทันไรเลยครับพี่ๆครับผมเนี่ยโดนหนามทิ่มไปแล้วนะครับ นี่
ตัดเพิ่มอีกนิดหน่อยเพราะว่าไม่พอ วิธีครับการ
นะครับพี่ๆครับในการตัดนะครับผมแต่ละต้นเนี่ยเราต้องเก็บไว้ประมาณ 4-5 ใบนะครับ ถ้าไม่เก็บเนี่ยเขาจะตายได้นะครับผม นี่นะครับพี่ๆครับก็ใบที่มันล้มลงมาแบบนี้นะครับใบที่มันไม่แบนะครับผมนี่ก็สาเหตุเกิดจากค้างคาวนะครับเขาได้ มาทำเขาเรียกว่าอะไรมาทำที่พักนะครับสำหรับหลบฝนนะครับพี่ๆครับนี่ครับ นี่เขาจะกัดตรงเนี้ยครับรอบๆเนี่ยเห็นไหมครับแล้วมันก็จะหุบลงมาแบบนี้นะครับ ก็เราใช้ไม่ได้แล้วนะครับคือเราต้องตัดทิ้งอย่างเดียวนะครับ โอเคครับผมโอเคนะครับพี่ๆครับก็นี่นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลากกลับไปนะครับผมซึ่งพ่อผมเนี่ยได้ร้อยไว้นะครับเนี่ย เป็นแผ่นๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งปกติเนี่ยเขาจะไม่ลากเอานะครับผมเขาจะใช้กันแบกเอานะครับแต่ว่าที่เรามาตัดเนี่ยมันไม่ไกลจากที่พักเรามากนะครับเราก็เลยแบก ลากกลับดีกว่านะครับ แต่ว่ามันอาจจะขาดบ้างนะครับ
ฉีกบ้างไม่เป็นไร
อาจจะขาดอาจจะฉีกบ้างนะครับข้างล่างนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลากกลับแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับพร้อมนะครับพี่ๆครับนี่เอาขึ้นบนบ่าแบบนี้นะครับ ก็ระหว่างทางนะครับพี่ๆครับเดี๋ยวเราจะเก็บผักเหลียงกลับไปกินด้วยนะครับ
อ่อน
นี่
อ่อน
ยอดอ่อนมากๆเลยนะครับเพิ่ง งอกขึ้นมาใหม่นะครับผม นี่ครับ ตอนนี้นะครับพี่ๆครับเราก็ได้ลากกลับมาถึงที่พักของเราแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยพ่อผมเนี่ยจะมาทำเป็น มัดเป็นตับเป็นตับแบบนี้เลยนะครับซึ่งเราจะใช้ไม้ไผ่นะครับผม
มัดคีบ
มัดคีบนะครับผม นี่ก็จะเป็นไม้ไผ่ที่พ่อผมไปตัดนะครับเราจะผ่า เป็น ออกมา3ซีก นี่นะครับก็จะเป็นการมัดคีบนะครับพี่ๆครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องมาเรียงนะครับผมเป็นแผ่นๆๆนะครับซ้อนกันนะครับ แบบนี้นะครับ
มันมีสองวิธีมันมีสองวิธีวิธีแบบพับแบบไม่พับ
แบบนี้นี่พับหรือไม่พับ
นี่ไม่กินไม่พับอันนี้จะพับ พับ แล้วพับกันไป
แบบนี้นะครับ
นี่อีกวิธีนึง นี่วิธีพับ
แบบนี้มันจะแน่นกว่านะครับพี่ๆครับ
แล้วแต่คนเขาจะนิยมเอา แบบไหน สลับไป
นี่ครับพี่ๆครับเราก็จะต้องสลับด้านนะครับเห็นไหมครับนี่มันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการมัดคีบแบบ ไม่พับนะครับพี่ๆครับเห็นไหมครับนี่
นี่ครับ
อันนี้มันไม่พับนะครับ ส่วนอันเนี้ยมันจะพับนะครับพี่ๆครับเห็นไหมครับมันจะพับหัวนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับพี่ๆครับก็ระหว่างที่พ่อผมมัดคีบนะครับเดี๋ยวผมจะมาหุงข้าวเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็หุงข้าวเสร็จแล้วนะครับพี่ๆครับก็เดี๋ยวจะขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับผม
อร่อย
ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมกับพ่อก็ได้ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็มีแขกนะครับผมมาเยี่ยมเยียนเรานะครับผมนี่เลยครับ มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับผมอยู่ดีๆก็โผล่มาเลยนะครับ
ครับผม
นี่ก็เต้นะครับผมคุณเต้นะครับจากช่องคนป่านะครับผมก็จะมาช่วยผมทำบ้านหลังนี้นะครับ
ช่องคนป่าครับ
เดี๋ยวเรามาทำบ้านกันต่อเลยนะครับพี่ๆครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้รื้อบ้านหลังเก่านะครับ รื้อไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมารื้อต่อนะครับแล้วก็เอาไม้ฟากเนี่ยออกมานะครับแล้วก็จะได้มาปูพื้นด้านบนนี้เลยนะครับผม โอเคครับก็ มาลุยกันต่อเลยครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราเนี่ยก็จะมามุงหลังคากันต่อเลยนะครับพี่ๆครับตอนนี้เนี่ยพ่อผมก็ได้มัดคลิปนะครับได้อยู่ประมาณ40 กว่าตับได้นะครับผม นี่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมคิดว่าน่าจะได้แค่หลังคานะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนบ้านนะครับเดี๋ยวส่ง ใบจากพ่อนะครับให้พ่อผมนะครับ
ขึ้นมาช่องนี้ก็ได้ ไหว
ไหวนี่เอากี่เส้น
เอามาหมดเลย ออก action
โอเค แล้วลาสิเล็กลอกละ เล็กเราหลับแล้วก็ปะพูนี่นะ ตอนนี้เจียวอ่ะ แล้วก็สะท้อนทอดดื้อ ที่ลูกซ่านนี่อยู่ที่
โอเคนะครับพี่ๆครับตอนนี้นะครับเราก็มุงหลังคานะครับเสร็จไปแล้วหนึ่งด้านนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับ นานมากๆด้วยนะครับผมตอนเย็นเนี่ยเราแค่มุงหลังคาเนี่ยก็ นี่นะครับใช้เวลาไปประมาณโอ้โหหลายชั่วโมงนะครับ ก็เสร็จไปแค่ด้านเดียวนะครับ นี่ตอนนี้เราก็กำลัง เริ่มมุงหลังคาด้านนี้นะครับผม นะครับในการมุงหลังคานะครับในการทำบ้านหลังนี้นะครับส่วนใหญ่เลยนะครับเราจะใช้วัสดุจากธรรมชาติทั้งหมดนะครับผม แม้แต่ กัน เนี่ยกันมัด เนี่ยนะครับกันมัดตอกมัดหวายพวกนี้นะครับคือเราจะใช้ตะปูน้อยมากๆเลยนะครับพี่ๆครับแต่ก็มีบางส่วนนะครับที่เราเนี่ยใช้ตะปูนะครับผมเพื่อที่ มันจะได้ความแข็งแรงนะครับผมแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยมันจะนานกว่านะครับอย่างเช่นพวกคานบ้านนะครับพวกนี้นะครับผมเราจะใช้ตะปูนะครับ แต่ส่วนอื่นเนี่ยเราจะใช้ตอกนะครับตอกแล้วก็หวายนะครับในการมัดนะครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้เลยครับพี่ๆครับระยะห่างนะครับแต่ละตับเนี่ยก็จะมีความเท่ากันนะครับทุกตับเลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยได้ใช้ไม้นะครับนี่ ไม้ไผ่นะครับในการวัดนะครับผม นี่เราก็จะเสียบลงไปแบบนี้แล้วก็นี่แบบนี้นะครับ คือมันจะเท่ากันนะครับทุกตับเลยนะครับ
ดึงมา
นี่นะครับผมพอดีนะครับ
สองวันเกิดสั้นกว่านี้
โอเคนะครับพี่ๆครับก็ตอนนี้นะครับพระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วนะครับผมซึ่งเรามุงหลังคาเนี่ยก็เสร็จพอดีนะครับคือยังไม่เสร็จ 100% นะครับเหลืออีก 1% นะครับที่ยังไม่เสร็จนะครับ ด้านบนนี่นะครับผม นี่เห็นไหมครับที่มันเป็นช่องว่างๆนี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาต่อ วันถัดไปนะครับ ก็พี่ๆจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าหลังคาของเราเนี่ย องศาของเขาเนี่ยจะชันมากๆเลยนะครับสาเหตุที่เราทำแบบนี้นะครับก็เพราะว่า มันจะอยู่ได้นานกว่านะครับ คือมันจะอยู่ได้นานนะครับ ถ้ายิ่งชันมากเนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยมันจะยิ่งนานนะครับผม คือถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราสามารถอยู่ได้ประมาณ3 ปีเลยนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมก็จะไปหุงข้าวเลยนะครับพี่ๆครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะครับผม โอเคนะครับก็ไปหุงข้าวกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับทุกคนครับผมเนี่ยจะหุงข้าวอย่างเดียวนะครับส่วนกับข้าวเนี่ย ท่านเต้นะครับผมก็จะเป็นคนทำกับข้าวให้เรากินนะครับวันนี้เขาจะมาเป็นพ่อครัวให้เรา1วันนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเมนูที่ท่านเต้เนี่ยทำวันนี้นะครับจะมีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวลองไปสัมภาษณ์ท่านเต้ดูครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับคือไม่รู้ว่ากล้องผมเนี่ย ยังจับภาพได้หรืออยู่หรือเปล่านะครับ เต้ครับวันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับผม
ก็มีเมนูเนื้อสัตว์นิดหน่อยแล้วก็มีจะทำนี่นะครับผมมะละกอชุบแป้งทอดนะครับ
ครับผม
ให้กินนะครับผม ก็อยู่ในป่าก็ไม่มีอะไรมาเราทำกันน้อยๆกินแบบประหยัด
ท่านเต้ ครับนี่ครับท่านเต้ก็ได้ไปหานกมานะครับผม
ลอง
ได้2-3ตัวนะครับ ก็น่าจะได้หม้อหนึ่งนะ
หม้อหนึ่ง
โอเคนะครับผม
เดี๋ยวเราก็จะมาทำขี้แล้วหั่นเลย
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ได้หุงข้าวทำกับข้าวเสร็จแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นเมนูที่ท่านเต้นะครับทำนะครับมีอะไรบ้างครับท่านเต้
กับแกงนกใส่หัวปีป่านะครับผม นี่
ครับ
พริกแกงใต้ตามเองครับแล้วก็ หัวปีเอ้ย มะละกอชุบแป้งทอดนะครับไม่ได้ปรุงรสอะไรมันก็อร่อยและหวานอยู่แล้วครับผม
ครับผม แล้วก็
นี่ก็แกงเลียงที่ลุงเขาทำนะครับผม แกงใบเลียงต้มจืดนะครับแล้วก็ ไอ้น้ำพริก มีนิดหน่อยครับผมแล้วก็ใบอะไรก็ไม่รู้
มะม่วง
ใบมะม่วง
มะม่วง
มะม่วงใบมะม่วง
มะม่วง
ครับก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราทั้ง3คนเนี่ยจะขอทานข้าวก่อนนะครับ
คือตาตึงก็ เดี๋ยวก็เบอร์ พอมีสิพอหมูกระทะเซ
พี่ครับตอนนี้นะครับเราทั้ง3คนนะครับก็ได้ทานข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะขออนุญาตไปเข้านอนเลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับพี่ๆครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ดึกมากแล้วนะครับ แล้วก็คืนนี้เนี่ยเป็นคืนที่พระจันทร์เนี่ยเต็มดวงนะครับผมคือสว่างมากๆเลยนะครับยุงก็เยอะนะครับผม เนี่ยผมเนี่ยต้องมานอนข้างกองไฟนะครับ เพื่อที่ ผมเนี่ย จะไม่โดนยุงกัดนะครับควันไฟเนี่ยมันจะได้ไล่ยุงด้วยนะครับพี่ๆครับโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับพี่ๆครับนี่ก็จะเป็นเช้า อีกวันแล้วนะครับผม นี่ครับผมจะให้ดู ตรงนี้นะครับคือหมอกหนามากๆเลยนะครับภูเขาเนี่ยมองแทบจะไม่เห็นเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ นะครับผมล้อมรอบที่พักเราเลยนะครับหมอกเนี่ย อากาศก็เย็นนะครับสบายครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับ EP นี้ผมก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนชอบคลิปผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับคนที่มาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย